กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ ยังมมามิกราบ อาราสิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสานีนะสหปัญจศีลานิยาจามา
เวนะหันตวา สัพเพ อุปันต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
ตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมเควทุมมิเขเต
อันตมะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ หังเตสังฆังปัญจสังกัญจะอาทะเรนะนะมามิหัง
ตุ ธัมมสวนกโร
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นังเทวานังสันตังสุตวาวะปัสเมนตุเตสังกาตวาตนิสิเรน
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต วัตุสัง
ปฏิคันหา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิสังคัสสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุ
ขึ้นนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโอจำพรรษาการทวนไตรมาส ในอา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสะ
สาธนาศักดิ์
อธิโรจนายะ
ได้ประเคนผ้าไตรพร้อมผ้ากฐินจำนวน สิบห้า วัดนะคะ
วิทยาลัยได้จัดโต๊ะจีนไว้ด้านหลังอาคารห้อง
การพระครูสิริปริยัติการวัดเพียนา ขอกราบเรียนขอกราบนมัสการค่ะ นมัสการพระมหาบรรจง อัฏฐธรรมโมวัดบ้านบ่อแก้ว อำเภอวังหิน รับผ้าไตรผ้ากฐินขอกราบนมัสการค่ะ
ขออนุโมทนา ฝ่ายพระสงฆ์ ติตังปฏิตังตุหังคิปะเมวัฏมิจตุ สัพเพปุเรนตุสัง
องค์นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ แล้วก็แต่ท่านก็บอกไว้ทุก
โม วินาสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีเตกา
ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูทุกวันท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาพร้อมคณะเจ้าภาพ คณาจารย์ผู้